ารย์ผมครูเป็นสีครับผมไม่เรียนไม่รู้เรื่องเลยครับจารย์ นี่มันตัวหนังสืออะไรเนี่ยครูครู ภาษาไทยก็พออ่านออกอยู่หรอกแต่ ทำไมตัวภาษาอังกฤษผมอ่านไม่ออกเลยครับจารย์ โอ้ยเนาะ โอเคนะทุกคนวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมช่อง การ์ตูน Roblox เรียนรู้นะโอเค แบบโอ้อ่านไม่ค่อยออกเลยอ่ะอู้ ตอนนี้ก็ ตอนเนี้ยก็ใกล้แต่แต่ว่าตอนนี้ มันตีสองแล้วนี่ทำไมครูยังไม่ปล่อยกลับบ้านอีกงั้นต้องใช้แผนลับของเรา กด แน่เป็นไงล่ะโดนไปเลย ไปแล้วเรา โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมไฟดับล่ะ ต้องรีบหนีแล้วมันมันคืออะไรก็ไม่รู้แต่ที่รู้ๆหนีก่อนดีกว่า ทำปลอดภัยอะนะ ว้ายครูเพชรศรีผมขอโทษผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจ อะ โอ้ยเนาะ เออต้องเดินไปทางนี้สินะ ไม่นะครูเพชรศรี โอ้ my god ผมทำอะไรผิดครูครูไม่เห็นต้องทำผมถึงขนาดนี้เลย ฉันไม่น่าโดดเรียน ว้าครูเพชรศรีผมขอโทษผมจะไม่ทำอีกต่อไปเย้า โอ้ลูกศรชี้ให้ด้วย ฮะฮะโอ้ท่อนี่นะฉันต้องรีบเข้าไปในท่อนี่จึ๊บ อ่ะมันคืออะไรหรือเนี่ย เออ เราต้องกระโดดสินะ ว้ายกระโดดที่นึงนี่มีการตกลึกมาก เหวโคตรลึกเลยผมต้องกระโดดไปสินะชึบ โอ้โห ชึบ ชึบดิงชลาดิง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 โอ้ อันนี้มันคืออะไรเนี่ยนี่มันโรงเรียนหรือว่านรกกันเนี่ยนี่เอาหนามมาจิ้มกันอย่างนี้ นี่คิดจะฆ่ากันชัดๆผมให้กระโดดเรียนเองนะ ทำไมถึงทำไมถึงคุณครูต้องใจดำใจร้ายใจดำขนาดนี้ คุณครูทำไปเพื่ออะไร อย่าติดคุกใช่ไหมครูครูเพนสี ลืมไปว่าครูเพนสีเป็นหุ่นยนต์นี่นะ ไม่ต้องทำกันถึงขนาดนี้ไม่เห็นต้องทำกันถึงขนาดนี้เลยด้วยซ้ำ มันดังก็ดัง เออ ว้าย เอ้ยผมตาย ไป ผมตายโอ้ my god ไม่นะ ผมตายตลอดเลยครับทุกคน ไม่รู้ว่าทำไปทำไมอะนะ ชึบ นี่มันสนามบัสนี่ มุ่งหน้าไปสู่อันนาโทษเฮ้ย ว่ายนะคุณเพศสีตามมาถึงสนามบัสเลยเหรอผมขอโทษครับใช้ร้ายหรือใช้ดีใช้ใช้นี่แหละ รู้ว่าใช้ถ้าเกิดพูดไม่ผิดถ้าเกิดพูดผิดขออภัยนะทุกคน นี่มันห้องน้ำสำหรับเด็กนักเรียนดื้อๆชึบเออตกมาถึงแล้ว ตรงนี้ห้ามโดนสินะฉันรู้เออ ขาผมสั้นเกินผมก็เลยกระโดดไม่ถึงอะเนาะ กระโดดไม่ทัน ถึงเวลาแล้วนี่เอาจริงแล้วล่ะ นี่คือเอาจริงเหรอ โอเคอันนี้รอบนี้ผมซ้อมเฉยๆเมื่อกี้ รอบนี้เอาจริง ทีนี้เห็นไหมเอาจริงแล้ว เคยตายรู้ว่าตัวเองตายแต่ตัวเองบัก เดี๋ยวกระโดดท่อ อือหือ ถ้าจะทำถึงกันถึงขนาดนี้ เตรียมกูเต็มตัวย้ายออกจากโรงเรียนได้เลยกู ชื่อเอ้ย ชื่อ ชื่อเอ้ยกระโดดมาถึงนี่ ชื่อ มันอะไรวะเนี่ย ชื่อเออ ก็ต้องกระโดดมาถึงตรงนี้ต้องเดินขึ้นไป พอระบายน้ำมันสร้างอัตลุยตะลุย บันไดขึ้นไป อืม ระวังเป็ด เป็ดเหรอ เป็ดเป็ดหุ่นยนต์หรือเปล่าเนี่ย ว้ายเป็ดหุ่นยนต์ของแท้ของแท้ของแท้แท้วะของแท้ของแท้แท้โยของแท้แท้วะ ว้าวอุ้ยลูกศร แฟนกิวที่บอก บ๊ายบายเจ้าเป็ดน้อย ชึบ เราเคยเห็นคลิปหนึ่งนะทุกคนที่ว่าตรงเนี้ยมันจะมีห้องลับไหนลองไปดูสิ เฮ้ยห้องลับจริงด้วยอ่ะ โอ้ นี่มันอะไรเนี่ยอยากถ่ายรูปจังถ่ายรูปด้วยนะแชะ โอ้มีพ่อครัวด้วย ไปออกไปนะทุกคน ฉันของจริง ไป คิดว่าคุณเป็นสีไม่เห็นต้องทำถึงขนาดนี้ก็ได้ดิคุณเป็นสี โอเคขึ้นมาวันนี้นะ อืมอืมเออ เปิดประตูห้อง ยากจังเออ เลเซอร์งั้นเหรอ ชิป ชิปโอ้ยผมตายครับ กระโดดอีกรอบหนึ่งเออ ผ่านมากี่ปีไม่เคยต้อง ผ่านมาถ้ามีทานแม็กชีนแต่ผมก็ไม่ได้ให้กับไลนิ่งแม็กควีน ชิป นี่มันกับดัก กับดักไว้ดักหนูสินะ บ้านนะนี่มันไว้ดักคนสักหากเล่า ไม่ฮูเพนสีต้องทำถึงขนาดนี้เลยเนี่ย ฮะ ห้องศิลปะระวังด้วย แต่เปิดประตูนี่มันยากมากมากที่ผ่าน ระวังหุ่นเชือด ห้ามโยนถึงนะ ผมรู้อยู่แล้วนะว่าอย่าโยน อย่าโยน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 ไปแล้วโอ้โหนี่มันห้องเชือดแล้วเนี่ยห้องโคตรแดงเลยนี่อะไรเหรอเนี่ย ชึบ นี่มันด่าเลเซอร์ฝนก็ตกซะอีกชึบ ปีใช่ละ ฮะนี่มันห้องอะไรเหรอเนี่ย ฉันว่าอย่าตกลงไปเลยดีกว่า รู้สึกอันตรายมาก อืม อืม ห้องอะไรเนี่ย เปิดประตูก็ ยากยากเกินปุยมุ้ย นี่อะไรเนี่ย ห้องครัวเหรอ ยังผู้คนยังจำที่พวกเราไปเจอกับครอบ ครอบครัวที่อยู่ในนั้นได้ไหมอ่ะ ฉันว่ามันต้องมาแน่นอนเสียงอะไรเนี่ยแปลกๆเสียงมันต้องเฮ้ยใช่จริงด้วย ว้ายตายแล้วมาจ้อยโอ้โหว้าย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  อะไรมาขึ้นอะไรตอนนี้ ว้าย เฮ้ยโฆษณาคนนั้นแท้ๆเลย มันจะขึ้นมาทำไมซึ่งยังไม่อยากเลี้ยงเลี้ยงสุนัขสักหน่อย ที่บ้านแล้วก็มีแล้วหนึ่งตัว สองตัวมันก็ต่อสองตัวนั่นแหละ โอ้เสียงโคตรใกล้เลยครับอาจารย์ เสียงดังขนาดนี้ผมไม่เอาแล้ว โอ้ เสียงหายเสียงโคตรดังเลยทุกคน เดี๋ยวมาทางนี้ ว่ายน้ำอือหือ หมจะไม่ออก โอ้นี่มันแม่น้ำเหรอเนี่ย รู้สึกว่าจะไม่ออก โอ้ยลงตัวใครจะจะไม่ออกโอ้ ขึ้นเหรอไว้ขึ้นไปไว้โอ้ยนี่ไงขาขึ้นเออ ไม่ไหวแล้วฉันไม่ไหวแล้วโอ้โอ้โอ้ โอ้เกือบหายใจไม่ออกเนี่ยทุกคน โปลิโน่เกือบตาย เปิดห้องโคตรยากเลย ฮะ ขึ้นรถบัสเลย โอเค โอ้โหเพชรสี ไม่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  เป็ดกับกับ ฉันยังไม่อยากโดนกัด ฮะเป็ดกับกับ ว่าใครเนี่ยอยู่นั่นน่ะว้ายพ่อครัว ขึ้นรถบัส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 เร็ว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  ประตูแล้ว รถบรรทุกกระจกรถด้วยอ่ะ รถออกแล้วรถออกแล้ว เย่ไปแล้วเว้ยตัวอำนาจไปรถคว่ำรถคว่ำ ไม่นะรถคันคว่ำ รถคว่ำทุกคนเดี๋ยวผมให้ดู ไปนอกโอ้โห นี่มันวายูวาดูวายช่วยเชิญชิงช้านี่คือการขับรถแบบเทพขับรถแบบกระโปรงกติแบบโลกไม่จำ ถ้าขับรถแบบนี้นี่เห็นไหม โอ้โหแล้วเมื่อไหร่มันจะหายก่อน มามัน แล้วสินะ แล้วเย้อู้เอารถบัสหาย นี่อะไรนะเนี่ย โอ้เราจบแล้วสินะ โอ้นี่อะไรนะเนี่ยอุ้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 ยปี โอ้โหกระโดดโคตรสูงอะ ไหนเราวิ่งกลับไปโรงเรียนสิ วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งนะครับทุกคนวิ่ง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  วิ่ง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  วิ่ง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 ก็วิ่งก็วิ่ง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 ก็วิ่งวิ่งวิ่งก็วิ่งนะ เชฟผมอยากดูห้องลับจัง ห้องลับมันอยู่ไหนก็ไม่รู้ ไว้ไว้หมาน้อยหมาน้อยโอ้ผมตกครับฟู หมาน้อยตกครับฟูหมาน้อยตกหมาหมาน้อยตกปากโอ่งจิกไก่ตายในบนปากโอ่ง วิ่งเลยสิครับผมวิ่งเลยผมวิ่งอยู่แล้วครับตอนนี้นะครับฟู นี่มันรถบัสสินะครับฟู ว้ายผมตาย โอ้ my gosh โอ้ โอ้ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าเกิดคุณยังไม่อยากกัดคลิปใหม่ๆ ก็กดกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วกดติดตามช่องการ์ตูนการ์ตูน Roblox เรียนรู้นะ และแล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะ แต่วันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจ้าครูเพนสีน้อย ย่าโอ้มาเข้ามาโรงเรียนนี่ด้วย อะไรอะ ฮะอะไรเกิดอะไรขึ้น ไม่นะครูเพนสีอย่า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 ไม่เอาแล้วครูไม่เอาแล้ว ชึบออกจากโรงเรียนได้ทำไงอะเอาไงอะครับเอาไงอะครับ ฮะ ไม่สามารถวิ่งเล่นได้ด้วยนี่ นี่สำหรับวินคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายว้าย